สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมิวมาอยู่ที่ขนส่งฉะเชิงเทรา นะคะ วันนี้นะคะมิวนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปตะลอนทัวร์นะคะตำบลบางคล้าค่ะ ซึ่งมีอะไรน่าเที่ยวน่าสนใจบ้างนั้นเราไปกันเลยค่ะ อ่ะค่ะ ตอนนี้นะคะมิวนะคะมาอยู่ที่คิวรถนะคะสองแถวนะคะ ที่เราจะไปบางคล้าค่ะแล้วเราไปกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนคะหลังจากที่นะคะมิวลงมาจากรถสองแถวแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะมิวมาอยู่ที่หน้าอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ค่ะพี่นุ่น
ค่ะน้องมิวสวัสดีค่ะ พี่จะถามว่าเรานั่งรถมาเนี่ยเป็นไงบ้างสบายไหม
โอ้โหสบายมากเลยค่ะหนูนะคะซึมซับบรรยากาศรอบๆค่ะก่อนที่จะมาถึงตำบลบางคล้าของเรา ซึ่งใช้เวลาแค่ 15 นาทีค่ะพี่
ค่ะ งั้นตอนนี้นะคะเรากันอยู่ที่อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีเพื่อนมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินกันค่ะ
ค่ะ
คือเพื่อนของพี่เองชื่อนนท์ค่ะ โอเคค่ะ ขอเชิญนนท์เลยค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ นนท์คือเขาจะถามว่าเนี่ยอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอะมีความเป็นมายังไงบ้าง
อ๋อที่ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนี้ครับ สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน แด่พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ที่ได้รบชนะพม่าหลังจากเหตุการณ์เสียกรุงนะครับ ซึ่งสถานที่นี้ถูกสร้างเมื่อปีพศ 2531 ครับ
ทุกคนคะนี่ก็คือประวัติย่อๆนะคะ ของศาลพระเจ้าตากสินมหาราชของเรานะคะ แล้วเรานะคะจะไปที่ไหนกันต่อนะคะทุกคนไปตามกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะ แวะไปไหว้ค่ะอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาแวะที่พระสถูปเจดีย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ และนี่นะคะก็ถึงพระสถูปเจดีย์นะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วค่ะ ซึ่งขอเชิญพี่โก้นะคะ มาแนะนำสถานที่ตรงนี้หน่อยค่ะ ว่ามันเป็นยังไงให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่โก้ช่วยแนะนำประวัติความเป็นมาของพระสถูปเจดีย์ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับพระสถูปเจดีย์พระเจ้าตากสินนะครับ ตั้งอยู่บริเวณปากน้ำโจ้โลนะครับ หรือว่าคลองท่าลาดโดยหลังจากที่พระเจ้าตากสินนะครับ ทรงรบกับพม่าที่อยุธยาเสร็จนะครับ ท่านได้เคลื่อนทัพผ่านจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็มาปะทะกับพม่าอีกครั้งนะครับ ที่บริเวณปากน้ำโจ้โลครับ ด้วยพระปรีชาสามารถของพระเจ้าตากสินนะครับ ก็ได้ทรงชนะพม่าแล้วก็ได้พักที่บริเวณปากน้ำโจโลนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้สร้างพระสถูปเจดีย์นะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานจากชัยชนะของพม่านะครับ โดยน้องๆเนี่ยสามารถมาท่องเที่ยวที่นี่ได้ทุกวันนะครับ แล้วก็มาเพื่อสักการะหรือว่าเที่ยวชมทิวทัศน์บริเวณรอบปากน้ำโจ้โลได้ครับ
น่าสนใจด้วยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวน้องๆลองไป สักการะพระเจ้าตากก็ได้ครับ
อ๋อได้เลยค่ะพี่ค่ะ
ไปครับ
ค่ะ หลังจากที่เรานะคะไปสักการะพระสถูปเจดีย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ไหนคะพี่นุ่น
เรามาอยู่ที่วัดโพบางคล้า
ที่นี่นะคะมีกระเพราแม่ไก่ที่เยอะมากที่สุดนะคะ ในจังหวัดฉะเชิงเทราของเราเลย อยากให้ทุกคนนะคะ มาได้สัมผัสทั้งบรรยากาศติดริมน้ำนะคะมีการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ มากมายนะคะ ในวัด ซึ่งนะคะเราจะไปพบพี่ๆนะคะ ที่เขานะคะจะแนะนำสถานที่นี้ให้เราฟังนะคะ เราไปกันเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ๆใช่คนที่จะมาแนะนำประวัติความเป็นมาของวัดโพบางคล้าไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ พี่นุ้ยค่ะ
พี่ลิ้นค่ะ
ค่ะพี่ๆคะช่วยแนะนำนะคะประวัติความเป็นมาของวัดโพบางคล้าให้พวกหนูทั้งสองคนได้รู้จักกันหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะ
วัดโพบางคล้าจะอยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงแล้วก็มีต้นโพต้นใหญ่ วัดโพมีเนื้อที่ประมาณ 31 ไร่ วัดโพสร้างขึ้นสมัยพระเจ้าตากสินมหาราช และก็เคยเป็นที่พักของพระเจ้าตากสินมหาราชตอนที่ยกทัพมาตีกับพม่าบริเวณปากน้ำโจโล
พี่คะพี่พอทราบไหมคะว่าค้างคาวพวกนี้ค่ะมาจากตอนไหนมายังไงพี่พอทราบไหมคะ
อ๋อที่สันนิษฐานว่าค้างคาวจะมาจากถ้ำแล้วก็มาอาศัยอยู่ตามกิ่งไม้ค้างคาวนี้เขาบอกว่าเป็นค้างคาวแม่ไก่ คือว่าค้างคาวแม่ไก่จะห้อยหัวลงมา ส่วนตอนพลบค่ำก็จะออกไปหากิน
ค่ะพี่หนูคะหันไปเห็นโบสถ์เก่าค่ะพี่พอทราบไหมคะว่าสร้างขึ้นในสมัยไหนคะ
สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ภายในโบสถ์มีพระปางสายญาติหนึ่งองค์
ทุกคนคะนั้นเราไปสักการะบูชานะคะ หลวงพ่อโตกันค่ะภายในโบสถ์นี้กันเลยค่ะ ตามมาค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆเข้าไปชมพระในวิหารนะคะ
ทุกคนคะไปกันเลยค่ะ
นี่นะคะเป็นหลวงพ่อโตสร้างขึ้นเมื่อสมัยพระเจ้าตากยกทัพมาพักบริเวณนี้
ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากๆนะคะ ที่มาช่วยแนะนำประวัติความเป็นมาของวัดโพบางคล้า แล้วก็เจ้าค้างคาวนะคะ แล้วก็โบสถ์วิหารเก่านะคะ
ค่ะยินดีค่ะ แล้วน้องๆจะไปเที่ยวไหนกันต่อคะ
ค่ะหลังจากนี้นะคะหนูก็จะไปเที่ยวตลาดน้ำบางคล้าค่ะ ที่ว่าเป็นของขึ้นชื่อภายในชุมชนนะคะ ทุกคนคะอย่าลืมค่ะติดตามพวกเราค่ะเราจะไปไหนกันต่อคือ เราจะไปตลาดน้ำบางคล้ากันค่ะ หลังจากที่เราไปไหว้พระมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะมิวหิวมากๆนะคะ พี่นุ่นค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่
เราอยู่ที่ตลาดน้ำบางคล้าค่ะ
เป็นตลาดนะคะต้องชมนะคะ เอกลักษณ์พาณิชย์นะคะ ของคนในภายในชุมชนค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลย ค่ะวันนี้นะคะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ตลาดน้ำแล้วเนาะและพี่นุ่นนะคะก็แนะนำเราแล้วว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งทุกคนนะคะเราจะไปพบกับใครยังไง เราต้องไปติดตามดูค่ะ เราไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แดง
วันนี้จะให้นำเที่ยวใช่ไหม
อือหือ
ก็สถานที่ที่นี่นะครับก็คือตลาดน้ำบางคล้าครับก็ เป็นตลาดที่ยื่นออกมาในแม่น้ำบางปะกงนะครับก็มีเป็นสถานที่ที่น่าสนใจนะครับที่จะน่ามาท่องเที่ยว ในตลาดน้ำบางคล้าเนี่ยมันมีเรือนะครับนำเที่ยวนะครับมันจะเช่าเหมาลำนะครับก็ ล่องตามแม่น้ำบางปะกงนะครับไปดูธรรมชาติที่สวยงามได้นะครับ
ค่ะแล้วในส่วนของในตลาดน้ำนะอาหารที่เนี่ยนะคะส่วนมากแต่ละแพไม่ซ้ำกันเลยมีทั้งอาหารทะเลแล้วก็อาหารหลากหลายเดี๋ยวเราไปลองชมกันว่าวันนี้เราจะมีอะไรกิน
นี่ค่ะทุกคนอาหารนะคะที่เราสั่งมากินนะคะ นี่คือส่วนหนึ่งนะคะ แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ของตลาดน้ำบางคล้าของเรา น่ากินมากๆเลยค่ะส้มตำรสจี๊ดถูกใจทุกคนแน่ๆนะคะผัดไทยแม่บุญมีอย่างเลิศค่ะทุกคนเส้นเหนียวหนึบนุ่มแน่นอนค่ะ และอีกหลายๆอย่างนะคะ ขออนุญาตทุกคนนะคะ ไปกินก่อนค่ะบ๊ายบาย ทุกคนค่ะกุ้งตัวเล็กแต่เนื้อแน่นมาก แนะนำทุกคนนะคะอย่าลืมมาลองนะคะเวลามาตลาดน้ำบางคล้าของเรา ทอดมันปลากรายยังเด็ดดวงเวอร์ราคาประหยัดค่ะทุกคนแนะนำต้องมา นี่ค่ะทุกคน น่ากินมากๆเลยไอติมมะพร้าวนะคะร้านเจแอมนะคะทุกคนต้องมาลองน่ากินมะพร้าวน้ำหอมนุ่มๆนะคะ อืม มะพร้าวน้ำหอม นี่ค่ะทุกคนลองดูนะคะว่าจะฟินขนาดไหน ค่ะทุกคนนะคะหลังจากที่เรานะคะไปรับประทานอาหารทั้งคาวและหวานเสร็จแล้วนะคะหนูกับพี่นุ่นนะคะจะไปร่องเรือกันต่อนะคะรอบ
รอบเกาะเลยใช่
เกาะนะคะใช่ เพื่อที่จะชมบรรยากาศโดยรอบค่ะ พี่นุ่นคะหลังจากที่เราล่องเรือเสร็จแล้วเราจะไปไหนกันดีคะพี่
พี่ว่าเราจะไปคาเฟ่กันดีกว่า เราจะได้ไปหาอะไรกินเย็นๆกันด้วย
โอเคเราไปกันเลยค่ะทุกคน ได้ไหม
ค่ะ ทุกคนคะวันนี้เราจะมากันที่คาเฟ่กันนะคะ ซึ่งคาเฟ่แห่งนี้ชื่อว่า Steak Thank You Cafe ค่ะ ก็จะมีทั้งสเต็กทั้งสลัดแล้วก็เครื่องดื่มที่หลากหลายด้วยกันค่ะ น้องมิ้วคะหนูสนใจเมนูไหนบ้างคะ
ตอนนี้ค่ะหนูอยากจะกินอะไรซ่าๆหวานๆนะคะ แล้วก็เนื้อสเต็กนุ่มๆนะคะ ของที่นี่จังเลยค่ะพี่นุ่น
ค่ะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะไป ทุกคนคะตอนนี้นะคะออเดอร์อาหารของเราก็มาครบแล้วค่ะ เราจะไปกินกันเลยค่ะ ไป ยั่วๆค่ะยั่วๆกินเลย กินเลย อร่อยไหมคะพี่ อร่อยค่ะ ทุกคนคะอาหารร้านนี้อร่อยมากเดี๋ยวหนูจะ ให้พี่นุ่นชิมอีกคำหนึ่งค่ะ แซ่บมากค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรากินกันอิ่มมาก ดูท้องสิคะแน่นไปหมดเลยหลังจากนี้ไปไหนต่อคะพี่นุ่น
ค่ะ เราจะไปซื้อของฝากกันค่ะ
โอเคค่ะ ทุกคนคะเราไปซื้อของฝากกันว่าจะมีอะไรเด็ดๆดัง ๆ ไปให้เราได้ชมอีกไปกันเล
ค่ะไปกัน
ย
คะต ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านตั้งเส้นจั๊วค่ะ ซึ่งเป็นร้านของฝากประจำตำบลบางคล้าค่ะ น้องมิ้วคะก่อนที่เราจะเดินทางกลับอะค่ะ เราก็จะมาดูของฝากที่นี่กันว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งจะให้ตูนเป็นคนแนะนำของฝากที่นี่กันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตูน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านตั้งเซ้งจัวนะคะ ก็ร้านเนี้ยเป็นร้านเก่าแก่มากก็คือเปิดมานานกว่า 80 ปีแล้วค่ะ ซึ่งขนมที่แบบขึ้นชื่อของที่เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นขนมเปี๊ยะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะในร้านก็ยังมีขนมอื่นๆอีก ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ทุกคนคะอย่าลืมตามมาค่ะมาค่ะมา
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราจบการท่องเที่ยว one day trip บางคล้าแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่นุ่นมากๆนะคะ ที่ช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำบางคล้าวิถีชุมชน หรือคาเฟ่เก๋ๆแล้วก็วัดที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมามากมายเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะน้องมิ้ว แล้วก็พี่ก็ได้มีโอกาสได้รู้จักน้องมิ้วด้วยเนาะ
ค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็ขอให้น้องมิ้วเดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีโอกาสก็มาเที่ยวกันอีกนะคะ
ได้ค่ะ ทุกคนคะยังมีที่ท่องเที่ยวมากมายค่ะในบางคล้าของเรานะคะหรือรอบหน้าคะเราจะไปไหนกันต่อนะคะ ทุกคนติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้มิวขอตัวลาก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย